ใครในที่นี้ที่ขายยางก้อนถ้วย และรู้บ้างหรือเปล่าคะว่ากว่าที่เส้นทางการเดินทางของยางก้อนถ้วย จากพ่อค้ารับซื้อ รายย่อย หรือว่าพ่อค้าในท้องถิ่นไปสู่โรงงานที่รับซื้อยาง เพื่อที่จะ นำไปทำผลิตภัณฑ์อื่นต่อไป เป็นอย่างไรบ้าง และบุคคลที่สำคัญที่เข้ามามีบทบาทก็คือปั้วคนนี้เป็นใคร ปั้วคนนี้ อาจจะเป็นพ่อค้ารายย่อยก็ได้ หรือปั้วอาจจะเป็นคนที่โรงงานรับซื้อยางก็ได้ เขามีบทบาทอย่างไร เดี๋ยวเรา มารู้กันนะคะ เพราะว่าในการขายยาง ของเราถ้าเรารู้ขั้นตอนตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถทำยางที่มีคุณภาพ และก็ขายยางได้ราคาดีได้ค่ะ เพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวตามครูพิสมัยมานะคะว่า ปั้วคือใคร ใครคือปั้วในโรงงานยางก้อนถ้วยค่ะ ครูพิสมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร.Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา มีประสบการณ์การทำงานกับหน่วยงานระดับประเทศ และ ทำงานมา 35 ปี ได้มีโอกาสนำเอาความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก และครูพิสมัยก็ได้นำเอาความรู้ในระดับโลกมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางแก้ปัญหามากมายค่ะ ครูพิสมัยมีโอกาสไปทำงานคลุกคลีร่วมกับชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าเหนือใต้ออกตก ตอนนี้ครูพิสมัยก็ได้มีโอกาสไป และก็ได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกตรงนี้แหละค่ะ มาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวสวนยางค่ะ ครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นไปค่ะ โดยการทำสวนยางแนวใหม่ สงสัยแล้วใช่ไหมคะ การทำสวนยางแนวใหม่ ก็คือการนำเอาวิทยาการสมัยใหม่ ความรู้ที่เกิดจากการค้นคว้าวิจัยใหม่ๆ มาต่อยอดสิ่งที่พี่น้องทำเดิมๆอยู่ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพื่อให้เราก้าวกระโดดสามารถจับเงินล้านได้ค่ะ หลักการทำสวนยางแนวใหม่มี3ข้อที่สำคัญค่ะ อันแรกก็คือ เพิ่มรายได้ อันที่2ลดค่าใช้จ่าย อันที่3ลดการใช้แรงงานในสวนยางค่ะ ใครเห็นว่าไลฟ์นี้สุดยอด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ไปเลยค่ะ คนละแชร์2แชร์ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆตรงนี้ ไปให้กับเพื่อนๆของเรา ที่เขาตามหาความรู้ แต่เขาไม่รู้จะหาความรู้ตรงไหน ถ้าเขาได้มีโอกาสที่นำความรู้ตรงนี้ไป ไม่แน่ว่า เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ทำให้เขานำความรู้ไปใช้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทำให้ เขาสามารถแก้ปัญหาในชีวิตได้ค่ะ ส่งต่อไปค่ะ การทำบุญที่ยิ่งใหญ่ กุศลที่ยิ่งใหญ่ ก็คือการส่งต่อความรู้ไปให้กับเพื่อนๆเราค่ะ และ ขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะช่วยกดตึงมารัวๆให้ครูพิสมัยด้วยนะคะกดมาเลยค่ะ รู้จักปั้ว คนสำคัญในวงการซื้อขาย ยางก้อนถ้วยค่ะ เขามีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเรามารู้จักนะคะ ในการขายยางก้อนถ้วยที่เราไม่ว่าพ่อค้าเล่ พ่อค้ารายย่อยพ่อค้าท้องถิ่นที่เข้ามารับซื้อใน กับเราที่สวนหรือรวมกลุ่มรับซื้อที่ร้านรับซื้อยางนะคะ เขาอาศัยหลักการอย่างไร ทำไมเขาถึง อยู่ได้ ทำไมเขามารับซื้อแล้ว เขากินกำไรเยอะหรือว่า เขาทำไปแล้วก็ขาดทุนเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะเพราะว่าบุคคลที่จะแนะนำให้รู้จักในวงการซื้อขายยางก้อนถ้วยก็คือคนที่เรียกว่าปั้วค่ะ ปั้วนะคะ ก็คือคนนี่แหละค่ะก็คือปั้วคำว่าปั้วนี่ก็คือผู้จัดการหรือว่าพ่อค้าคนกลางพ่อค้าที่รายย่อยก็เป็นปั้วได้นะคะแต่ปั้วมีหลายระดับ มีใครเคยได้ยินบ้างว่ายี่ปั้วซาปั้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือปั้วใน หลายระดับนะคะว่าปั้วคนนี้มีหน้าที่อะไรอย่างเช่น คนที่รับซื้อยางเราพ่อค้ารายย่อยหรือพ่อค้าท้องถิ่นอันนี้เราก็เรียกว่าปั้วเหมือนกันนะคะ แต่ปั้วที่มีบทบาทมากที่สุดคือปั้วที่อยู่โรงงานรับซื้อยางค่ะ คือคนที่พ่อค้ารายย่อยเอายางไปส่งให้เขาเขาจะเป็นเสมือนผู้จัดการโรงงานและเขาก็จะได้ส่วน ต่างของรายได้ตรงนี้และเขาจะมีหน้าที่สำคัญอย่างไรตามดูนะคะ หน้าที่หลักของปั้วนะคะก็ทำหน้าที่รับซื้อยางก้อนถ้วยโดยตรงจากเกษตรกร อันนี้ก็เรียกว่าปั้วนะคะหรือพ่อค้าส่ง ยางก้อนถ้วย อันนี้ก็คือพ่อค้าที่ไปรับซื้อกับเรา ที่เขาเป็นพ่อค้าคนกลางแล้วก็ไปส่งให้โรงงานยางเนี่ยค่ะปั้วเขาจะทำหน้าที่ตัวนี้ คือเขาจะอยู่ที่โรงงานยางเลยไหมคะ หน้าที่ของเขาคืออะไรคะ เขาจะตรวจสอบคุณภาพของยางค่ะที่เข้ามาแต่ละรถ คือในรถไม่ว่าจะเป็นรถ6ล้อหรือ10ล้อนะคะเขาจะตรวจสอบนะคะว่ายางตัวนั้นได้คุณภาพหรือเปล่า อันนี้เป็นที่มาว่า ถ้าเขาเจอว่าเรายัดไส้ ก็คือในยางที่ไปอย่างยาง6ล้อนะคะสามารถบรรทุกได้ยางได้ก้อนถ้วยได้8ตันแต่เราไปใส่ไว้ประมาณสัก1ตัน อีก7ตันเป็นของดีอันนี้นะคะมีผลนะคะพวกเขาจะถือว่าเราไม่ซื่อสัตย์เขาจะตีราคาเท่ากับ ยางที่ไม่ดีนะคะ1ตันนี่ค่ะ ก็เลยทำให้ยาง7ตันของเรา ขายได้ราคาต่ำลงและ เราก็จะขาดทุนได้ค่ะตรงนี้เพื่อนๆเก็ตไหมคะใครเก็ตพิมพ์เก็ตให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ สิ่งที่เขาจะดูนะคะคุณภาพอันแรกคือเขาจะดูความชื้นค่ะ นี่ค่ะเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงกำหนดว่าจะซื้อยางกี่มีด พ่อค้าบอกว่าอยากได้ยางหลายๆมีด8มีดขึ้นไปยิ่งดีเพราะอะไรคะเพราะเขาก็จะได้เนื้อยางมาก ความชื้นมีน้อย แต่จริงๆแล้ว6มีดก็ได้ค่ะ4มีดก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าเป็น8มีด10มีดอย่างเดียว6มีดเขาก็รับซื้อเพราะในการรับซื้อเขาจะให้เกรด2อย่างก็คือ4มีดกับ6มีดขึ้นไปนะคะตรงนี้ ส่วน 2-3 มีดช่วงนี้ในช่วง ฤดูหนาวนะคะน้ำยางออกดี 2-3 มีดก็เต็มถ้วยแล้วอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพ่อค้าคนกลางเขาจะตีราคาให้เท่าไหร่นะคะ อาจจะได้ต่ำกว่าปริมาณน้ำยางแห้งให้ต่ำกว่า 50% เพราะน้ำมีมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูว่า เขาดูอะไรบ้างเขาดูความชื้นค่ะว่า ยางแห้งหรือเปียกขนาดไหน อันที่สองก็คือดูปริมาณเนื้อยางแห้ง ปริมาณเนื้อยางแห้งก็ดูจากความแห้ง ของยางก้อนถ้วยค่ะดูว่าเป็นยางก้อนถ้วยหมาดหรือว่ายางก้อนถ้วยที่ค้างคืนมา หรือว่าเป็นยางแห้งนะคะเขาก็จะดูตรงนี้แล้วก็ดูจำนวนมีดประกอบด้วยนะคะ ทีนี้ เมื่อจากดูความชื้นดูปริมาณเนื้อยางแห้งและอีกอย่างหนึ่งก็ดูที่จะดูคือสิ่งสกปรกค่ะหรือสิ่งปลอมปนต่างๆที่เราใส่ไปไม่ว่าจะเป็นเศษไม้เศษหินดินทรายต่างๆหรือว่า เศษ หรือว่าเป็นพวกไอ้เราผสมค่ะเอามาผสมเพื่อจะให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างใส่ปูนใส่แป้งใส่อะไรเนี่ยสารพัดที่เราจะมานำมาใช้เพราะเราเข้าใจว่าจะทำให้น้ำยางเพิ่มขึ้น แต่จริงๆแล้ว เป็นผลร้ายต่อเรานะคะเพราะว่าพอไปถึงโรงงานเนี่ยพวกเขาดูออกค่ะได้ประสบการณ์การทำงานมาตั้งแต่หลายสิบปีเขาดูปั๊บรู้เลยว่ายางนี้สวยไม่สวย เป็นประสบการณ์ค่ะตรงนี้มันเป็นทักษะค่ะเพื่ออาศัยประสบการณ์นะคะไอเราคิดว่าใส่ไปแล้วจะหลอกก็ได้ไม่ได้เลยค่ะ อย่างไง ก้อนยางเนี่ยที่ผสมหินผสมอะไรเนี่ย ง่ายๆค่ะถ้าเขาเห็นแล้วมันผิดปกติเขาเอาเลื่อยมาผ่าดูเขาก็แบกออกแล้วเห็นละ ทีนี้เขาก็จะมาไล่บี้กับพ่อค้าคนกลางค่ะ ว่าซื้อมาจากสวนไหน พ่อค้าคนกลางก็ไปไล่บี้ที่สวนเหมือนกันเพราะว่าเขาขาดทุนไงคะ สิ่งที่เขาควรจะได้เขาขาดทุนเพราะว่าน้ำหนักกลายเป็นน้ำหนักหิน และทีนี้ชาวสวนยางจะเดือดร้อนค่ะเพราะว่าคนนั้นนะที่เขาทำแบบนี้เขาจะเดือดร้อน ในการที่เขามีไม่ซื่อสัตย์นะคะตรงนี้ เป็นไงคะเพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะใครเห็นด้วยว่าปั้วมีความสำคัญและชาวสวนยางก็มีความสำคัญด้วยในการที่ผลิตยางคุณภาพดีเพื่อให้ได้ราคาดีถ้าใครเห็นด้วยกด5ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในการชั่ง ของปั้วนี่ค่ะบทบาทอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือน้ำหนักค่ะเขาจะต้องชั่งน้ำหนักยางก้อนถ้วยเพื่อคำนวณราคาซื้อขาย ตรงนี้ค่ะก็จะเริ่มมีการที่จะเอาสุ่มตัวอย่างค่ะเขาจะสุ่มเลยถ้า เขาจะสุ่มไปเลยดูจากส่วนที่ขี้เหร่นั่นแหละค่ะ สุ่มมาแล้วก็เอาไปเครปพอเครปแล้วมันจะมีการล้างหินดินทรายต่างๆออกไปล้างสิ่งสกปรกต่อไปถ้ายางเราไม่แย่นะคะพอเขาเครปออกมาแล้วจะเหลือปริมาณเนื้อยางแห้งน้อยเวลาเขาก็มาคำนวณเป็น น้ำหนักของยางเนี่ยมันก็จะได้น้อยตามไปด้วยค่ะ เนี่ยค่ะสำคัญค่ะ ถ้าเราสนิทกับปั้วอาจจะขอให้เขา สุ่มใหม่สุ่มตัวที่ดูดีหน่อยเอาไปเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณเนื้อยางแห้งสูงขึ้น เห็นไหมคะว่าปั้วก็มีบทบาทมากนะคะ และอีกคนหนึ่งก็คืออีกหน้าที่หนึ่งก็คือ เขามีหน้าที่จ่ายเงิน ยางก้อนถ้วยให้กับเกษตรกรค่ะเขาจะทำหน้าที่อะไรว่ามีชั่งน้ำหนักเท่าไหร่จดบันทึกแล้วก็ อีกอย่างก็คือการจ่ายเงินซึ่งในการจ่ายเงินในโรงงานรับซื้อยางทั่วไปค่ะจะจ่ายแค่สัปดาห์ละ2 วัน เพราะฉะนั้น พ่อค้ารายย่อยจะตายละสิทำยังไงจะมีเงินหมุนเพราะในการหมุนแต่ละวันเนี่ยถ้า รถบรรทุก6 ล้อเนี่ยที่ขนไปเนี่ย จะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนอย่างน้อย 200,000 บาท ถ้าเป็น10 ล้อก็ต้องมีประมาณ 350,000 เนี่ยแหละค่ะจะทำอย่างไร จะต้องมีเงินเป็นล้านเหรอวู้แล้วจะหาเงินล้านมาจากไหน เป็นพ่อค้ารายย่อยอย่างเดียว ปั้วก็เข้ามามีบทบาทสำคัญค่ะเพราะว่าในกรณีคนที่สมัคร เป็นลูกเครือข่ายของโรงงาน ขึ้นอยู่กับปั้วแต่ละคนในโรงงานก็จะมีปั้ว บางทีก็มีหลายคนบางทีก็มีแค่คนเดียวขึ้นอยู่กับว่าโรงงานใหญ่ขนาดไหนนะคะ ปั้วนี้ก็จะมีบทบาทก็คือเขาจะจ่ายเงินให้เราก่อน เพื่อให้พ่อค้าไปหมุนเวียนรับซื้อยางมาส่งให้เขาแต่ละวัน ส่วนปั้วนี่เขาก็จะรวบรวมไว้แล้วก็ ไปเบิกกับบริษัท คือโรงงานนะคะก็คือสัปดาห์ละ2 วันนี่แหละค่ะเขาจะเป็นเหมือนกับตัวค้ำประกันให้เรานะคะ เพื่อนๆเป็นไงคะฟังตรงนี้สุดยอดไหมคะก็เห็นว่าสุดยอดพิมพ์2ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเพื่อนๆได้รับฟังได้เข้าใจตรงนี้นะคะ บางคนเนี่ยจะกล่าวหาว่า ราคายางไม่ดีก็เพราะปั้วเนี่ยแหละมากดราคาจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเขาก็ต้อง อาศัย พ่อค้าคนรายย่อยด้วยเหมือนกันอาศัยเกษตรกรด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็เหมือนกับเขาหากินกับเกษตรกรเหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เดี๋ยวขอทักทายค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณนิชุมาที่เข้ามาขอบคุณนะคะตอบว่า2ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะความรู้ดีๆที่ครูพิสมัยนำมาให้นะคะ ทีนี้ ประโยชน์ของปั้วเขามีอะไรคะทำไมพ่อค้ารายย่อย หรือต่อไปเกษตรกรรายใหญ่ ที่คิดว่าจะเอายางไปขายให้กับ โรงงานโดยตรง เพื่อว่าจะไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ยอันนี้ค่ะเราจะต้องไปเป็นสมาชิกของโรงงานก่อน เขาเรียกว่าลูกข่ายเครือข่าย หรืออย่างก็คือเรียกว่า ลูกหม้อค่ะ เป็นลูกหม้อของเขา ตรงนี้เพื่ออะไรคะเพื่อการันตีว่าในสิ่งที่ปั้วเขาจะมาช่วยเรานะคะ แน่นอนค่ะเขาคิดส่วนต่าง อาจจะแค่กิโลกรัมละ10 สตางค์20 สตางค์เขาก็ได้แล้ว เพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมีคนมาส่งเยอะแยะนะคะเขาก็ได้ส่วนต่างตรงนี้เยอะ ก็คือแล้วก็โรงงานก็อาศัยเขาเหมือนกัน เพราะว่า คือเขาทำให้เป็นคนที่แบบว่ามีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ ก็ทำให้โรงงานขาดทุนน้อยนี่แหละค่ะเขาก็เหมือน เป็นคนกลางรายใหญ่มากนะคะแต่ว่าเขาอยู่ที่โรงงานนะคะ เป็นสิ่งที่ เขารับเขาช่วยเหลือกัน เขาไม่ใช่เสือนอนกินนะคะ เพราะเสือนอนกินคือคนที่ไม่ทำอะไร แต่รายได้เข้าเขา แต่นี่เขาทำงานค่ะ เขามีประโยชน์อย่างไรคะที่จะมาช่วย อันแรกก็คือ ช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลานะคะ เสียเวลาที่จะไปที่และค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะสำหรับค่าขนส่งไปที่โรงงาน มีนะคะว่าเวลาเราส่งยางไป ถ้าเราไม่รู้จักกับโรงงาน ไม่รู้จักปั้วตรงนี้ เราไม่ได้เป็นลูกหม้อเขา เราไปแล้วบางทีเขามียางเข้ามาเยอะ อย่างเช่นช่วงนี้ค่ะ ผลผลิตยางออกมาเยอะ เขาอาจจะไม่รับซื้อเรา เพราะมันเกินโควต้าเขาแล้ว แล้วทำไงคะ เราก็ต้องไปเร่ขายตามโรงงานนั้นโรงงานนี้อีก เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายค่ะ ตอนนี้พวกเขาก็จะเข้ามามีบทบาทโดยตรง ก็โดยที่ เขาจะนั่นให้เราเลย มีโควต้าให้เราเลย ให้กับโรงงานแปรรูปยางพาราโดยตรงค่ะ เพื่อนเห็นด้วยไหมคะตรงนี้เนี่ยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ นี่เป็นทริคเล็กน้อยนะคะ ที่เราจะได้รับ ถ้าใครคิดว่าจะขายยาง เองเนี่ยเราก็สามารถทำได้ เรามีสวนยางเป็นหลายร้อยไร่ เป็นพันไร่เนี่ย เราไปขายโดยตรงเลยค่ะ เราก็จะตัดปัญหาพ่อค้าคนกลาง เราทำเอง หรือเรารวมกลุ่มชาวสวนยางด้วยกันค่ะ เรามารวมกลุ่มกันดีไหมทำยางคุณภาพดีแล้วไปส่งเขา นะคะ ตรงนี้อันนี้ ก็ช่วยเราได้ค่ะ และที่สองคือมั่นใจค่ะ ว่าจะได้รับราคาที่เป็นธรรมค่ะ ราคาที่ยุติธรรม เพราะปั้วเนี่ยเขา จะนั่นให้เราเลยว่ายางเราเนี่ยถ้าเป็นพ่อค้าที่ ถ้าเป็นรายที่เป็นพ่อค้าเล่หมายถึงว่าไม่เคยเป็นขาประจำเนี่ยพอไปเขาจะให้ราคา ราคาหนึ่งแต่พอรู้จักกันก็อาจจะเพิ่มให้อีก แค่กิโลละ50 ตังค์หรือ1 บาทเราก็ได้เยอะนะคะคิดดูสิคะไปส่งยางทีไร10 กว่าตันเนี่ยไม่ใช่น้อยนะคะ เป็นเงินที่เพิ่มขึ้น นี่แหละค่ะสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้จัก เพื่อนๆว่ายอดเยี่ยมนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาฟังอีกนะคะประโยชน์ของปั้วคืออะไร ครูพิสมัยดีใจมากค่ะตื่นเต้นมากค่ะอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะถ้าใครอยากติดตามครูพิสมัยกด3เลยค่ะ และประโยชน์ของปั้วนะคะที่สำคัญทำไมเราต้องไปเป็นเครือข่ายของโรงงาน เพราะว่าเขาจะมีคนที่เรียกว่าปั้วนี่ค่ะ จะช่วย พ่อค้า รายย่อยค่ะที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับราคายางก้อนถ้วยนะคะ เพราะว่าราคาซื้อขายในแต่ละวันมันจะแตกต่างกันเขาก็เหมือนกับว่าเขาจะรู้เลยโดยประสบการณ์ของเขาเขาจะรู้แหล่งที่มาของราคายางอย่างเช่น ราคาตลาดเหมือนกับเล่นหุ้นนะคะเขาจะรู้เลยว่าแต่ละวันราคาจะลงจะขึ้นอย่างไรเขาจะติดต่อมาที่ลูกขายของเขาบอกว่าวันนี้ยางราคาลงนะเพราะฉะนั้นให้ต้องลดราคาลงมานี่แหละค่ะเป็นอย่างหนึ่งที่แบบว่าเขาจะประมวลราคาแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะ แม่นยำมากเพราะว่าประสบการณ์การทำงานมานานค่ะพวกนี้ประสบการณ์ไม่ใช่น้อยๆนะคะหลายสิบปีและการที่จะไปเป็นปั้วระดับปั้ว สูงสุดตรงนี้นะคะยากนะคะจะต้องไปเรียนรู้จากระดับเด็กมาก่อนขึ้นมานะคะ นี่แหละค่ะตรงนี้เขาจะช่วยเราได้ถ้าเราคิดว่าเราจะเอายางไปขายอย่างชาวสวนที่รวมกลุ่มกันที่จะคิดไปขายนะคะ ถ้าเราไปเข้าเครือข่ายของโรงงานแล้วเราจะได้รับความรู้ตรงนี้ค่ะว่าอ๋อวันนี้ยางราคาไม่ดีวันนี้ยางราคาขึ้นอันนี้ก็จะช่วย เราได้เยอะนะคะในการตัดสินใจ ที่จะรับซื้อยางราคาเท่าไหร่นะคะ ปั้วแต่เขาก็จะให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ข้อมูลข่าวสารต่างๆด้วยไม่ใช่ว่าราคายางอย่างเดียวเขาจะบอกเราด้วยว่า ยางล็อตนี้ที่เราเอามาเนี่ยคุณภาพเป็นแบบไหนเราจะต้องปรับปรุงให้ยางดีขึ้นเพื่อว่า พอส่งไปที่โรงงานแล้วเราจะได้ปริมาณเนื้อยางแห้งสูงได้น้ำหนักยางมากตัวนี้ก็จะช่วยให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่พวกเข้ามาช่วยนะคะว่าข้อมูลต่างๆที่เขาให้มาล้วนแต่เกิดประสบการณ์ จากประสบการณ์ของเขาล้วนๆนะคะถ้าเราสามารถที่จะทำได้ตรงนี้ เราก็ไม่ต้องพึ่งเขาก็ได้แต่ว่าเราจะต้องไปจดทะเบียนนะคะเป็นเครือข่ายของเขา แม้กระทั่งเราไปขายยางพาราที่ตลาดกลางยางพาราค่ะของหน่วยราชการของการยางแห่งประเทศไทยเราจะต้องไปจดทะเบียนเป็นสมาชิกนะคะเพื่อว่าเราจะได้รู้ข้อกำหนดว่าเขาต้องการยางแบบไหนแบบไหนนะคะตรงนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอายางไปยางสภาพแย่ๆเนี่ยเขาติดกลับหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางยางพาราหรือว่าเป็น โรงงานรับซื้อยางค่ะ ตรงนี้เราต้องมีข้อมูลเราต้องรู้ค่ะ การที่เราได้รับรู้ในด้านราคายางในด้านยางก้อนถ้วย คุณภาพดีเป็นแบบไหน ก็ช่วยให้เราสะดวกในการวางแผนรับซื้อยางค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าสุดยอดไหมคะตรงนี้ความรู้ที่ครูพิสมัยมาให้เนี่ยเยี่ยมยอดมากเลยนะคะ เห็นไหมคะที่เราฟังมาเนี่ยปั้วมีความสำคัญนะคะ มีความสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้ พ่อค้ารายย่อยค่ะ หรือเกษตรกรรายใหญ่ ที่หรือว่ากลุ่มเกษตรกรค่ะที่นำไปขายเนี่ย ให้สามารถที่จะขายยางได้ราคาที่ยุติธรรมค่ะ และก็ได้ยางที่คุณภาพดี จะช่วยให้เราขายยางได้อย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะใครเห็นด้วยช่วยกด4ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ ตรงนี้ว่าปั้วเป็นความสำคัญค่ะ ที่จะมาช่วยพ่อค้าคนกลาง ที่จะมาช่วยพ่อค้ารายย่อย กลุ่มเกษตรกรที่รวมตัวกันไปขายยาง หรือเกษตรกรรายใหญ่ที่เอายางไปขายค่ะ ตอนนี้เขาจะมาช่วยเรานะคะ เราสามารถวางแผนได้ว่าในแต่ละวันแต่ละวันเป็นอย่างไร แน่นอนค่ะ เขาจะได้ประโยชน์จากเราบ้าง แต่ว่าก็เป็นประโยชน์ที่เราเต็มใจจ่าย เพราะว่าเราขาดทุนมากกว่านั้น ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้นะคะ เราจะสูญเสียรายได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำการที่เราจ่ายเพียง เล็กน้อย แต่เราได้หลายๆเรื่องทั้งความอำนวยความสะดวกให้เรา และข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคายาง คุณภาพยางที่โรงงานต้องการรับซื้อนะคะ เราก็จะไม่เสียนะคะ ถ้าบางทีเขาตีกลับไม่เอาตัวนี้ยางไม่ได้คุณภาพเนี่ย เราเสียหายมากกว่านะคะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้นี่แหละค่ะ เป็นข้อมูลที่ครูพิสมัยนำมาให้นะคะยอดไหมคะนี่แหละค่ะ เป็นข้อมูลเพียงบางส่วนนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนรู้ลึกๆ อยากจะเข้าใจนะคะ ว่าทำยังไงจะขายยางจะทำยางก้อนถ้วยได้คุณภาพดี แล้วก็สามารถนำไปขายได้ สามารถมีทางเลือกต่างๆมากมายค่ะ อันนี้มาเรียนคอร์สกับครูพิสมัย ก็คือคอร์สเทคนิคขั้นเทพทำยางก้อนถ้วย ให้ได้รายได้เพิ่มค่ะ นี่แหละค่ะครูพิสมัยตั้งใจมากเลยนะคะ ที่จะนำเอาความรู้ มาในคอร์สนี้ค่ะ สิ่งที่ครูพิสมัยมาไลฟ์เนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มค่ะ เป็นแค่ความรู้เล็กๆน้อยๆแต่ก็พรีเมียมมากเลย เพราะครูพิสมัยให้เต็มที่นะคะ นี่ขนาด มาไลฟ์ให้นะคะ แล้วก็ยังให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากมาย คิดดูสิว่าถ้ามาเข้าคอร์สครูพิสมัยจะขนาดไหนค่ะ คอร์สนี้ค่ะครูพิสมัยจะมี 5 หัวข้อที่สำคัญนะคะ อันแรกก็คือเราต้องเปลี่ยน mindset เราก่อนค่ะ ก็คือทัศนคติของเราทำยังไงทำยางก้อนถ้วยให้ได้คุณภาพดี เราจะทำอย่างไร ตรงนี้นะคะเราจะต้องกลับมานะคะว่ามาดูว่าเราจะทำยางก้อนถ้วยอย่างไรให้ เป็น ยางก้อนถ้วยคุณภาพดีมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไปขายได้ราคา การที่เรามี mindset แบบเดิมๆ คิดแต่ว่า ทำดีแค่นั้นแหละพ่อค้าก็ให้ราคาไม่ดี นี่แหละค่ะ ถ้าเราเริ่มต้นนะคะ ทำ ในสิ่งที่ดี ทำไมจะไม่ได้ดีคะเพราะว่าครูพิสมัยได้พิสูจน์มาแล้วว่า พอเราทำยางก้อนถ้วยตามที่เขาบอกนะคะพ่อค้าเขาก็บวกเพิ่มให้นะคะบางทีก็กิโลกรัมละ50 สตางค์บางทีก็ได้กิโลกรัมละ1 บาท นี่แหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูพิสมัยจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังค่ะว่าเราสามารถที่จะเพิ่มราคาได้นะคะ เพียงแค่เปลี่ยน mindset ของเราค่ะว่า ถ้าเราอยากจะพัฒนายางก้อนถ้วยเราให้ได้คุณภาพดี และได้ราคาดีขึ้น เราสามารถทำได้ค่ะ เพราะปัจจุบันนี้ ทางโรงงานเขาเริ่มเห็นความสำคัญของยางคุณภาพดีนะคะ และก็อันที่สองก็คือเกี่ยวกับ เทคนิคการทำยางก้อนถ้วยค่ะทำอย่างไรให้ยางก้อนถ้วยได้คุณภาพดี ไม่ว่าจะตั้งแต่การเลือกซื้อกรด ใช้กรดยี่ห้ออะไร อัตราการส่วนผสมอย่างไร และก็วิธีการผสมการคนค่ะ อันนี้สำคัญที่จะได้ยางก้อนถ้วยที่ดี และที่สำคัญคือเทคนิคในการ ดึงขี้ยางออกอย่างง่าย ๆ ค่ะ โดยไม่ต้องไปหาวิธีการ อย่างต่างๆที่วุ่นวาย อย่างเช่นบางคนนะคะ ไปผสมน้ำยาล้างจาน ไปผสมน้ำมันพืช เพื่อจะให้ดึงง่าย อันนี้วิธีการของครูพิสมัยไม่ต้องใช้เลยค่ะ เสี่ยงกับยางคุณภาพแย่นะคะ เราคิดว่าเราง่ายของเรา แต่พอไปถึงโรงงาน เขาถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสิ่งปลอมปน เราอาจจะโดนกดราคาได้ค่ะ และที่3ก็คือการตรวจสอบ ชนิดของกรดค่ะ ครูพิสมัยจะมาสอนวิธีการตรวจสอบนะคะว่ากรดแบบไหน ใช่กรดฟอร์มิกหรือเปล่า อันไหนที่ไม่ใช่ อันนี้จะมีวิธีการนะคะ และครูพิสมัยได้ทราบมาว่าทางโรงงานหลายๆโรงงานค่ะเขาเอาอุปกรณ์ในการเช็ค ยางก้อนถ้วยเนี่ยว่าทำจากฟอร์มิกหรือว่ากรดซัลฟูริกค่ะ อันนี้ให้ระวังนะคะ เพราะว่าต่อไปนี้ บริษัทที่เขารับซื้อยางจากโรงงานก้อนถ้วยตรงนี้ที่เขาจะไปทำยางแท่งยางเคปต่างๆนะคะเขาจะ strict มากค่ะ เกี่ยวกับการใช้กรดนะคะ เพราะมันเปรียบกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ยางค่ะ การที่เราใช้กรดซัลฟูริกแล้วทำให้ยางแข็งดี แต่จริงๆแล้ว พอไปทำยางล้อรถยนต์นะคะ เป็นยังไงคะ ยางแข็งมาก ผสมยางก็ยาก และที่สำคัญคือยางหมดอายุไวค่ะ แทนที่จะได้5 ปี อยู่แค่3 ปีก็หมดอายุละ ก็เสียหายเยอะนะคะตรงนี้ เขาก็จะกลับมาบี้ที่พ่อค้าโรงงานรับซื้อยาง แล้วไปที่พ่อค้าคนกลาง แล้วก็ไปที่ชาวสวน นี่ค่ะ เราจะเสียผลประโยชน์เองค่ะ หน้าที่4ครูพิสมัยจะสอนวิธีการเพิ่ม ผลผลิตจากยางก้อนถ้วยค่ะที่เราได้ก้อนถ้วยมาละทำยังไง ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และ ที่สำคัญคือ น้ำเซรั่มที่ออกมานะคะไม่มีกลิ่นเหม็นยางก้อนถ้วยเราจะไม่มีกลิ่นเหม็นและไม่เป็นอันตรายกับคนทำงานด้วยค่ะรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่หลายบริษัทผู้ส่งออกค่ะเขาให้ความสำคัญมากนะคะเพราะต่อไปจุดขายของการส่งออกยางพาราไปต่างประเทศจะต้องรักสิ่งแวดล้อมและอันที่สองก็คือไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนทำงานค่ะเขาจะเข้ามานะคะเป็นเหมือนกับข้อกีดกันทางการค้านะคะถ้าใครไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้นะคะเขาบางทีเขาจะไม่รับซื้อเลยค่ะเพราะถือว่าคุณทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ และอันที่5ก็คือด้านการตลาดค่ะทำยางขาย ออกมาขายแล้วเราต้องรู้ด้านการตลาดเราจะได้รู้เท่าทันทำอย่างไรเราถึงจะขายยางได้ราคาดี ยางคุณภาพดีตรงนี้ค่ะครูพิศมัยจะมาสอนนะคะด้านการตลาดเห็นไหมคะสุดยอดไหมคะในการที่จะมาให้กับเพื่อนๆนะคะถ้าใครเข้าคอร์สกับครูพิศมัยค่ะในคอร์สนี้นะคะเทคนิคขั้นเทพ ในการทำยางก้อนถ้วยให้ได้รายได้เพิ่มค่ะอันนี้ราคาคอร์สนะคะอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าใครเข้ามาในคอร์สนี้นะคะครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษค่ะอยู่ที่ 2,900 บาทค่ะ ถ้าเพื่อนสนใจสามารถพิมพ์จองได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ และสำหรับคนที่เข้ามาฟังทีหลังแต่อยากจะใช้โควต้าตัวนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์จองได้ครูพิศมัยให้เวลาถึงเที่ยงคืนนะคะ ราคานี้นะคะครูพิศมัยจะบอกว่าราคานี้จะปรับขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเพราะว่าราคาเต็มอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ รีบตัดสินใจรีบจองไว้ก่อนนะคะพิมพ์จองไว้นะคะเดี๋ยวครูพิศมัยจะให้แอดมินติดต่อไปค่ะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยากพัฒนาสวนยาง ให้ได้ดีขึ้นให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ให้ ยางเรามีคุณภาพแล้วก็ขายได้ราคาดีตรงนี้ค่ะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคุณค่ะแต่คอร์สนี้ไม่เหมาะสมกับคนที่ ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย mindset ไม่ยอมเปลี่ยนคิดแต่ว่าทำไปก็แค่นั้นเองทำดีก็แค่นั้นขายก็ได้เท่ากับพวกที่ทำไม่ดีเนี่ยแหละค่ะอันนี้ไม่เหมาะกับคุณค่ะ สำหรับคอร์สนี้นะคะบางคนบอกว่าโอ้ครูพิศมัยตั้ง 2,900 บาทเชียวเหรอ ครูจะบอกนะคะว่าถ้าใครมาเรียนกับครูแล้ว คุณไปทำแล้วก็ ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นรายได้ก็เพิ่มขึ้นตรงนี้ค่ะขายยางไม่กี่ครั้งก็คืนทุนแล้วนะคะ และหลังจากนั้น เป็นขายยางเป็น10 ปี 20 ปีเนี่ย กำไรทั้งนั้นนะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะแต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพงเราไปลองผิดลองถูกทำไมในเมื่อเรามีผู้เชี่ยวชาญมีครูพิศมัยสวนยาง expert มาช่วยพวกเรานะคะ ใครสนใจพิมพ์จองได้เลยค่ะจองเลยค่ะรีบจองเดี๋ยวจะเสียโอกาสนะคะ คิดถึงครูพิศมัยคิดถึงสวนยาง expert ค่ะ